สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ มาทำกระทงใบเตยด่างอีกหนึ่งแบบกันจ้าทุกคนนะคะ แบบนี้ก็จะผสมนะคะ ระหว่างสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีม่วงจากใบกาบม่วงค่ะ เราก็จะมาเริ่มแรกจากการม้วนใบเตยด่างของเราเลยนะคะ ก็นำใบเตยด่างมานะคะหนึ่งใบตัดช่วงปลายออกประมาณสิบเซนนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ใช้ด้านม้วนสีเข้มอยู่ด้านนอกนะคะ ม้วนไปประมาณสองรอบดังในคลิปนะคะทุกคน เราจะโชว์ลายด้านสีเข้มค่ะ ม้วนให้เป็นวงกลมลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมก็สักประมาณสองเซนครึ่งค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะม้วนไว้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนนะคะพอม้วนเสร็จแล้วเหลือก้านไว้นะคะ ประมาณสี่เซนค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทำเตรียมไว้นะคะ ชั้นแรกเราก็จะนำนะคะรองพื้น โดยการนำปลายใบของใบเตยด่างนะคะ มาวางไว้เป็นพื้นค่ะ แล้วก็วางทับด้วยกลีบที่เราม้วนไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็นำนะคะกลีบทั้งหมดนี้มาวางแนวนอนนะคะ เรียงกันตามขอบวงกลมของกระทงเลยค่ะทุกคน ก็จะได้ลักษณะดังในคลิปนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของกระทงอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เรียงวงกลมเป็นวงแรกแล้ว ต่อมาก็จะเป็นใบกลีบกาบม่วงค่ะทุกคน นำมาพันให้เป็นปลายแหลมดังลักษณะในคลิปนะคะ พันเสร็จแล้วก็ปักลงไปด้วยไม้กลัดค่ะ วางเรียงจนล้อมรอบวงกลมนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นอันใกล้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเรียงจนครบรอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดอกไม้ปักธูปปักเทียน ตกแต่งเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งให้เกิดความสวยงามค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งด้วยดอกบัวดินสีชมพูละมุนละมุนค่ะ